โอบบุญ โอบบุญทำไมไม่นอน <laughs> โอบบุญทำไมไม่นอน โอ้ย เสียงดัง เสียงดัง โอบบุญไม่นอน อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม <laughs> ทำไมไม่นอนเวนล่ะลูก เออ ดึงอะไรไปกินอ่ะ ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา ปะ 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 มา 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 มาแล้ว โหย ดึงหยังไปกินนั่น โอ้ บ่ได้เด้อนี่ กินเชือกไม่ได้เด้อลูกโอบเด้อ กินเชือกบ่ได้เด้อลูกโอบเด้อ ฮะ ลูกโอบกินเชือกไม่ได้เด้อลูกหล่าเด้อ เฮ้ย บ่หลับบ่นอน ว้าย อารมณ์เสีย แม่จับหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ อารมณ์เสีย <laughs> โอ้ย แม่สิกอดสิจับหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เลย อารมณ์เสียเลยโอบ เฮ้ย อารมณ์เสียเลยโอบ โอบ เฮ้ย เฮ้ย ง่วงมาแล้ว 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 ตาเอ อารมณ์เสียบ่ลูกหล่า ลูกหล่า อารมณ์เสียบ่ เฮ้ย <laughs> อารมณ์เสียแล้วโอบบุญ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม